น้ำหวานโพสต์ล่าสุดในฐานะคนกลาง หลังกวางเดือดชี้จุดแตกหัก ปิดฉากรักลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ระหว่างน้ำหวานซาซ่าและกวาง เอบีนอร์มอล แต่ดูเหมือนว่าการจบรักครั้งนี้ จะมีประเด็นต่างๆไม่จบง่ายๆ หลังจากที่ถูกจับตามอง เพราะว่ามือที่สามหรือไม่ จนกระทั่งหนุ่มกวางออกมายืนยันว่า ว่าจะเงียบแล้วนะ ว่าจะให้เกียรติฝ่ายหญิงเป็นคนพูดก่อน พอนิ่ง หวานก็เอาข่าวมีนักศึกษาบ้าบออะไรมาโวยวายกันอีก จะบอกให้ทุกคนทราบนะครับ ว่าเรื่องระหว่างผมกับหวานไม่ได้มีใครนอกใจมีมือที่สาม เรื่องทั้งหมดเกิดจากความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิงกับทางบ้านหวานที่เกินจะรับไหวแล้ว ถึงจุดแตกหักแล้ว ถึงจุดที่ไม่ทนอีกต่อไปแล้ว และนี่คือเหตุผล ถ้าอารมณ์ดีกว่านี้แล้ว มีสติกว่านี้ พร้อมกว่านี้ จะให้สัมภาษณ์พี่ๆนักข่าวอีกทีนะครับ ตามนั้นนะครับ อย่าเพิ่งมโนกันไปเยอะ ชีวิตคนเรามีหลายมุม ท่ามกลางกระแสร้อนแรงนี้ สาวน้ำหวานก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง โดยแชร์ข้อความสอนใจของเตยยี่ ประภัสสรกาญจนสูตร ผ่านสตอรี่อินสตาแกรมที่มีข้อความว่าผ่านมันไปให้ได้นะ ทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ